สวัสดีครับ ช่อง Pooky และดิปี วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ที่ได้มาจอยกับ Thunder wax อุปกรณ์เคลือบสีขจัดคราบฝุ่นและสิ่งสกปรกนะครับ ไม่ได้มาคนเดียวครับ
สวัสดีค่ะเล็กนะคะ วันนี้มาเสนอผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถนะคะแบบพรีเมียมเลยน้ำยาผลิตภัณฑ์ก็คือ Thunder wax นะคะ คือเทคโนโลยีคริสตัลนาโนนะคะ
ครับผม ก่อนอื่นนะครับ รถ ก็เปรียบเสมือนมือถือในยุค 5G ผมไปถึงยุค 5G แล้วนะครับ รถมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันเราอย่างมากมาย เพราะรถนำพาเราไปสู่จุดหมายได้อย่างปลอดภัย รวมถึงรถทุกชนิดหรือรถทุกคัน ถ้าท่านเจ้าของหมั่นดูแลรักษาเขา เขาก็จะเงาวิบวับเงางามตลอดเวลาไม่แพ้รถใหม่ป้ายแดง อย่างวันนี้ นะครับ ผมจะมานำเสนอก็คือในส่วนของปัญหาที่เจอกับรถที่ใช้งาน โดยเฉพาะอาชีพเซลล์อย่างผม ทุกท่านอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผม ใน YouTube เพราะให้ลูกชายทำช่วงหลัง ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ก็ณวันนี้นะครับก็คือปัญหาส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือรถที่ใช้งานทุกวันอย่างงานขายงานเซลแมน งาน sales girl saleswoman นะครับ หรือ working woman ฝุ่น ขี้ไคล คราบยางมะตอย ยิ่งช่วงนี้พายุเข้าฝนตก ฝนมาจากอะไรครับ มาจากท้องฟ้า ถูก แต่ไม่ได้มาแต่เม็ดฝนเพียงอย่างเดียว ฝนมาพร้อมกับเศษขี้ไคลแล้วฝุ่น ซึ่งเวลาสังเกตไหมครับ เวลาเราจอดรถค้างคืนแล้ว เวลาแห้งเนี่ยหยดน้ำฝนจะไม่สะอาดเหมือนเมื่อ 30 ปีก่อน เนื่องจากฝุ่น PM 2.5 ด้วย ก็มีส่วนนะครับ มันจะเป็นคราบเกาะไว้ให้เราดู ถ้าเราไม่ทำความสะอาด มันก็จะ รู้สึกว่าไม่สบายตานะครับ ดังนั้น ปัญหาส่วนใหญ่ของคนใช้รถนะครับ คราบขี้ไคลต่างๆตั้งแต่หน้ารถเลย หน้ารถจะโดนจะรับเคราะห์เยอะหน่อยนะครับ รวมไปถึงกระจกบานหลัง ตรงนี้สำคัญ โดยเฉพาะรถท้ายสั้นนะครับ รถ 5 ประตูแฮชแบ็ก เพราะว่าเวลารถวิ่งไปแล้วเนี่ย ด้วยค่า CG ของตัวรถแล้วก็หลักอากาศพลศาสตร์ มันจะหวนเอาฝุ่นขึ้นมา ถ้ารถท้ายสั้น กระจกหลังนี่แทบจะมองไม่เห็นเลย โดยเฉพาะช่วงฝนตก หรือออกต่างจังหวัด หรือลุยฝุ่น ลุยโคลนนะครับ แต่ถ้าเป็นรถท้ายยาวอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็น B segment นะครับ มันก็จะหวนมาติดที่ตูดเป็ด ducktail หรือว่าแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ยกตัวอย่างคร่าวๆ ผมจะไม่ลงลึกนะครับ วันนี้เรามากันแบบ สบายๆเบิร์ดเบิร์ดพี่เบิร์ดเรียกพี่นะครับ ก็ ค่าต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็คือปัญหาของผู้ใช้รถทั่วไป ทุกๆท่าน ที่ได้ประสบ พบเจอในทุกๆวันของการ ที่ล้อหมุน จนถึงจุดหยุดนิ่ง ครับ Thunder wax Thunder wax ดียังไง Thunder wax ก็คือ ตัวน้ำยาเคลือบสีนะครับ โดยคุณสมบัติหลักๆของเขานะครับ มี4หัวข้อ ทนต่อการชาล้างของน้ำ8 ครั้ง บล็อกสีโดยทันที ขณะที่ท่านลง Thunder wax ปกป้องกันความร้อนไม่ว่าจะแสงแดดหรือความร้อนจากห้องเครื่องรถที่เครื่องอยู่หน้า หรือแม้แต่รถที่เครื่องอยู่หลังนะครับตัวนี้ก็จะปกป้องกันความร้อนได้อย่างดี กระจัดคราบน้ำและฝุ่นละอองนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือ ในการทนต่อการชะล้างถึง8 ครั้ง ท่านลง Thunder wax ครั้งเดียว หลังจากล้างรถเสร็จนะครับ ท่านสามารถที่จะ เช็ด เขาเรียกเช็ดแห้ง ใช้ไม้ขนไก่ปัดแล้วก็ ใช้ผ้าชุบน้ำผ้าชามัว น้ำเปล่าก็ได้หรือสูตรสมัยเมื่อ40 ปีที่แล้วคลาสสิกมาก นะครับก็คือผสมคาโก้1 ถึง 2 ฝาแล้วแต่ขนาดของรถหรือไซส์รถนะครับ ผสมน้ำประมาณ 3-5 ลิตร ก็คือครึ่งถัง แล้วก็เช็ด Thunder wax จะขับสีรถให้เงาวับ ได้ ถึง8 ครั้ง น้ำ8 ครั้งต่อการลง Thunder wax ครั้งเดียว นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนท้าย จะมีวิธีการใช้งานไม่ยาก single mom ก็ทำได้ สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีหรือ น้องๆที่จบใหม่ที่มีรถคันแรกนะครับก็สามารถทำด้วยตัวเองได้โดยใช้เวลาไม่นานไม่เสียเวลา แล้วก็ ตัวนี้อีกอย่างนึงนะครับ ผมผู้ใช้เองนะ ก็ไม่อยากจะโฆษณาอะไรมากมาย ก็คือกระจกช่วงนี้พายุเข้าฝนลงใช่ไหมครับ พอเราฉีด Thunder wax ลงไปปุ๊บเนี่ย แล้วเราเช็ดเช็ดวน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  น้ำฝนนะถ้าไม่ตกหนักนะ มันจะไหลตามแรงลมที่รถวิ่งไปข้างหน้า หรือถ้าจอดเฉยๆน้ำฝน จะไหลลงนะครับไม่เกาะกระจก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของคริสตัลนาโนโดยแท้จริง ปัดน้ำฝนท่านก็จะปัดไวขึ้นรู้สึกว่ายางมันลื่นขึ้นด้วย ตรงนี้ต้องลองเอง อย่าเชื่อผมมาก แต่หลายๆคลิปที่ผมลง ผมมาจากผู้ใช้งานจริง ผมไม่มีสปอนเซอร์ และนี่คือช่องผมเอง ผมสามารถพูดอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวให้ทาง Single Mom โฆษณาเลยน้องเล็กนะครับ งานของ ผลิตภัณฑ์ Thunder wax โทษทีครับ น้ำยาเคลือบสีรถนะครับว่าง่ายได้แค่ไหน แม้แต่ผู้หญิงตัวเล็กๆสมชื่อคุณเล็ก ก็ยังทำด้วยตัวเองได้ เชิญครับ
จับครับ
วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือฉีดไปที่รถเบาๆนะคะ ฉีดสเปรย์ไปที่รถนี่ไม่ต้องเยอะมากนะคะแล้วก็เอาผ้านะคะผ้าแห้งผ้านาโนหรือผ้าชามัวก็ได้ค่ะ สามารถเช็ดลงไปได้เลย แล้วก็วนก่อนวนอย่างนี้นะคะ วนเพื่อให้ตัวน้ำยาค่ะ ซึมเข้าไปในฝากระโปรงหรือสีของเรารถเรานี่แหละเอาวนเช็ด ให้แห้งนิดนึง แล้วก็หาผ้าอีกผืนที่เป็นผ้าแห้งอะค่ะ เช็ดลงไปอีกที เช็ดเบาๆไม่ต้องแรงมาก แค่นี้นะคะรถของเราก็สามารถที่จะเงาขึ้นมาได้ ใช้เวลานิดเดียว สามารถที่จะทำให้รถเงาได้ละคุณผู้หญิงหรือว่าทาง ที่ทางพี่ปูเขาบอกว่าทางเด็กจบใหม่มีรถคันแรกก็สามารถใช้ได้ ค่ะเดี๋ยวเรามาใช้ดูวิธีการใช้งานนะคะ แบบจริงเลย นะคะฉีดสเปรย์นะคะ ไปที่ตัวฝารถนะคะ ฉีดรอบๆเลย ได้เลย นะคะแล้วก็เอาผ้าแห้งนาโนหรือเป็นผ้า ชาโคผ้าชามัวก็ได้นะคะ เช็ด เบาๆเช็ดไปเลยเช็ดไปเลย เช็ด ให้จนกว่าตัว น้ำยาเนี้ยค่ะซึมเข้าไปในฝากระโปรงรถเนาะ เช็ดเบาๆไม่ต้องเช็ดแรงนะคะเช็ดเบาๆพอ ไม่ต้องไปขัดเขามาก ซึมเข้าไปในฝากระโปรง ตัวน้ำยาซึมเข้าไปในตัวสีละ เราก็สามารถที่จะผ้าผืนแห้งอีกผืนหนึ่งลงเช็ดอีกทีหนึ่งได้ ก็เช็ดเบาๆอีกทีหนึ่ง ลูบเบาๆนะคะ มาดูกันว่า มันจะลื่นจริงไหม เดี๋ยวเราลอง วางขวด เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวดูน้ำนะคะ อันนี้ก็จะลื่น เรามาต่อมาที่น้ำนะคะลองดูน้ำว่า
นี้นะครับ ลดการก่อตัวของหยดน้ำจริงไหม เห็นความเร็วของน้ำไหมครับ ดูฝั่งนี้นะครับ น้ำจะเกาะเป็น เหมือนเป็นก้อนใหญ่ นะครับจะไม่เป็นฝอยเหมือนฝั่งนี้
ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นจากปกติขวดละ289 บาทนะคะตอนนี้อยู่ที่239 บาท แล้วก็ แถมมีของแถมด้วยนะคะเป็นน้ำยา
น้ำยา ยางดำ สูตร ซิลิโคนออยล์ เคลือบยางดำได้เป็นปีเลยครับ ต้องลองครับ มูลค่าของแถมนะครับ
85 บาทค่ะ
ครับ
ทั้งได้ทั้งของแถม 85 บาท แล้วก็ได้ตัวนี้ด้วยในราคาโปรโมชั่นที่ 239 บาท
ครับ
จากปกติ 289 บาท จะอยู่ที่ 239 บาทเท่านั้น
ครับผม ก็ เฉพาะช่วงนี้นะครับ ก็คือช่วงระยะเวลาไม่เกิน 30 วันนี้ ท่านใดที่สั่งซื้อทางเพจของ Thunder wax นะครับ ก็อย่างที่ทางน้องเล็กก็พูดนะครับ ซื้อ Thunder wax 1 ขวดนะครับ ราคาพิเศษแล้ว double ก็คือของแถมคือน้ำยายางดำ นะครับ สูตรซิลิโคนออยล์ ตัวนี้ confirm อีกเช่นกันครับ ราคา 85 บาท ขนาด 150มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะเป็นท้ายสุดของเราแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Channel Pooky Let It Be รวมถึงเท Fiat ขอบคุณแทนรถ Fiat ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Thunder wax นะครับ สามารถติดตามช่อง Pooky Let It Be ได้นะครับ รวมถึง เพจของ Thunder wax รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ ผม พูดผิดถูกประการใดหรือทางน้องเขา วันนี้เราไลฟ์สดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับณที่นี้ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ